โอเคครับท่านรองครับสวัสดีครับครับผมอ่าวันนี้มาแจกรางวัลนะครับประกวดลายผ้าไทยสู่สากลนะครับอ่าขอถามว่าทางสวทเนี่ยมองความสำคัญของการประกวดลายผ้าไทยอย่างไรครับผม
สวัสดีค่ะ ในเรื่องของการประกวดลายผ้าไทยเนี่ยเป็นการ ให้เด็กเยาวชนแล้วก็ผู้ประกอบการนะคะได้ คิดค้น ลายผ้าใหม่ๆนะคะที่ ผู้ประกอบการแล้วก็เด็กเยาวชนเนี่ยไปคิดแล้วก็มาพัฒนาต่อยอดเพื่อให้เกิดลายใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะก็จะเป็นในเรื่องของการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ใหม่เพื่อต่อยอดนะคะให้เกิดการสร้างมูลค่าทางสังคมและก็ทางเศรษฐกิจอีกทั้งเป็นการสร้างแรงจูงใจให้กับเด็กเยาวชนและผู้ประกอบการได้มีเรียกว่ามีมิตินะคะในการคิดค้นรูปลักษณ์ใหม่ๆที่เกิดขึ้นให้กับวงการของผ้าไทยค่ะ
ครับผมอ่า จากการประกวดเนี่ยนะครับ ปีนี้เนี่ยคนที่ได้ชนะเลิศปีนี้ก็ปีแล้วได้รับการชมเชยแสดงว่าโครงการนี้สร้างศักยภาพของคนออกแบบใช่ไหมครับในกรณี
ต้องบอกว่าใช่ค่ะแล้วจะเห็นว่า น้องๆที่ได้รับรางวัลจากปีที่แล้วปีนี้ก็ได้รับรางวัลใน ในปีแรกๆอาจจะไม่ได้รับรางวัลโดดเด่นขนาดนี้แต่ในปีนี้ได้มีการขยับในรางวัลที่เพิ่มมากขึ้นแสดงให้เห็นว่าเกิดการพัฒนาศักยภาพแล้วก็ฝีมือตลอดจนทักษะของน้องๆเยาวชนนะคะที่เข้ามาร่วมโครงการเราจะเห็นได้ว่าลายผ้าต่างๆที่เกิดขึ้นจากการประกวดครั้งนี้มีผู้ส่งผลงานเข้าประกวด แปดสิบแปด ผลงานแต่ผ่านอยู่ ยี่สิบสี่ ผลงานและจะเห็นได้ว่าลายผ้าที่แต่ละท่านรังสรรค์ขึ้นมาเนี่ยเป็นลายผ้าที่มีความวิจิตรแล้วก็มีความปราณีต แสดงให้เห็นว่า ผู้ทอตลอดจนผู้ออกแบบเนี่ยได้มีความตั้งใจอย่างแน่วแน่นะคะว่าจะพัฒนาและก็ต่อยอดมรดกภูมิปัญญาทางผ้าไทยเนี่ยให้มีความยั่งยืนแล้วก็สร้างความสวยสดงดงามให้กับผ้าไทยเพิ่มมากขึ้นค่ะ
คิดว่าการออกแบบลายผ้าครั้งนี้สามารถพัฒนาไปสู่สากลได้ใช่ไหมครับผม
ได้อย่างแน่นอนค่ะเพราะว่า ต่างชาตินะคะณขณะนี้ก็ได้ให้ความสนใจกับ ผลิตภัณฑ์ผ้าไทยของเราอย่างมากขึ้นนะคะการต่อยอด ลายผ้าต่างๆเนี่ยจะเป็นอีกหนทางหนึ่งแล้วก็เป็นอีกมิติหนึ่งนะคะที่จะทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยได้มีตลาดในการรองรับต้องบอกว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณของ สมเด็จ พระเจ้าลูกเธอนะคะที่ องค์สิริวัณ นวลีนารีรัตน์นี่นะคะราชกัญญาที่ท่านพระองค์ทรงได้เล็งเห็นแล้วก็ได้ทรง อุปถัมภ์นะคะ แล้วก็ได้มีการเป็นบรรณาธิการในการทำหนังสือไทย Textile มาตั้งสี่เล่ม ทำให้มีการพัฒนาต่อยอดของฝีมือและก็ทักษะ แล้วก็ตลอดจนได้เห็นวิวัฒนาการ แล้วก็แนวโน้มทิศทางของผ้าไทยในระดับสากลว่าประเทศไทยเราควรจะก้าวไปสู่จุดไหน ซึ่งขณะนี้ต้องบอกว่ายอมรับในฝีมือของเด็กเยาวชนตลอดจนผู้ประกอบการที่ได้มีการพัฒนาฝีมือจนเห็นได้ว่ามีทักษะแล้วก็มีเขาเรียก ภาษาผ้าเขาเรียก texture นะคะ ที่มันมีความงดงาม
อืม
แล้วก็น่าน่าจับน่าต้องแล้วก็น่าเอาไปใช้ค่ะ
ผ้าไทยมีเสน่ห์ยังไงครับผม
ผ้าไทยสวยงามค่ะ นี่ก็ผ้าไทยนะคะมีเสน่ห์มากเลยค่ะ
ครับผม
ถ้า ต้องเข้าวงการนะคะ ถึงจะรู้ว่า
ต้อง
ความสวยสดของผ้าไทยเนี่ยใส่แล้วไม่เบื่อสามารถนำไปแมทกับลายผ้าลายผ้าต่างๆได้ แล้วก็ผ้าไทยใส่สบายนะคะ ไม่ไม่ร้อนแล้วก็ไม่อับชื้น แล้วก็ดูแลรักษาง่าย ซึ่งตอนนี้บ้านเราเป็นบ้านบ้านเมืองร้อนนะคะ ก็จะมีผ้าหลายลักษณะที่สอดคล้องกับบริบทของแต่ละ สภาพภูมิอากาศของบ้านเรา ผ้าไทยสวยงามค่ะ แล้วก็มีเสน่ห์อย่างมากเลยค่ะ
โอเคครับผมขอบพระคุณมากครับท่านรองครับ